การเปรียบเทียบจำนวนของจำนวนนับไม่เกิน 100,000 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ห้องเรียนครูโบนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ต่อเนื่องจากในคลิปวิดีโอที่แล้ว เป็นเรื่องเดียวกันเลยก็คือการเปรียบเทียบจำนวน การเปรียบเทียบจำนวนคราวที่แล้วเนี่ยจำนวนหลักมีไม่เท่ากัน การเปรียบเทียบเลยจะง่ายขึ้น แต่ในวันนี้เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน วิธีการง่ายๆเลยก็คือให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายมือสุดก่อน แล้วค่อยขยับมาเรื่อยๆ ถ้าหากจำนวนที่อยู่ซ้ายมือสุดมีค่าเท่ากัน เราก็ค่อยพิจารณาขยับมาทางขวาเรื่อยๆ เมื่อเจอความแตกต่างเราก็ค่อยตอบว่าค่าไหนมากกว่าค่าไหนน้อยกว่า หลักการมีอยู่เท่านี้นะคะ ถ้าจำนวน2จำนวนมีหลักเท่ากัน จำนวนที่ค่าของเลขโดดในหลักซ้ายสุดมากกว่าจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่านั่นเองเรามาดูจำนวน2จำนวนนั้นดีกว่า ตัวอย่างนี้ครูให้ 5,558 กับ 4,852 นักเรียนจะเห็นว่าเป็น 4 หลักเหมือนกัน ดังนั้นเราจะมาพิจารณาหลักที่อยู่ซ้ายสุดก่อน ซ้ายสุดก็คือหลักพัน หลักพันของจำนวนแรกคือ 5 5 ในหลักพันก็มี 5,000 มีค่า 5,000 นั่นเอง และจำนวนที่ 2 4,852 4 ในหลักพันก็มีค่าเท่ากับ 4,000 นั่นเอง ดังนั้นนักเรียนก็รู้ทันทีว่า 5,000 จะต้องมากกว่า 4,000 แสดงว่า 5,558 ก็มากกว่า 4,852 แบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนพบค่าของเลขโดดในหลักเดียวกันแล้วที่ว่ามีความแตกต่างกันระหว่างมากกว่ากับน้อยกว่า ถ้านักเรียนพบแล้วนักเรียนพิจารณาได้เลยว่าจำนวนไหนมากจำนวนไหนน้อย ลองไปดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างนี้นะคะ เปรียบเทียบระหว่าง 18,926 กับ 21,049 จำนวน 2 จำนวนนี้เป็นจำนวน 5 หลักเหมือนกัน ดังนั้นพิจารณาหลักทางซ้ายก่อน หลักทางซ้ายสุดก็คือหลักหมื่น จำนวนแรก 18,926 1 อยู่ในหลักหมื่นก็มีค่า 10,000 จำนวนที่ 2 21,049 2 อยู่ในหลักหมื่นก็มีค่า 20,000 ดังนั้น 10,000 เป็นยังไงคะ น้อยกว่า 20,000 นั่นเอง แสดงว่า 18,926 ก็ต้องน้อยกว่า 21,049 แบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เป็น 5 หลักและจำนวนที่อยู่ทางซ้ายสุดหลักหมื่นเนี่ยเป็นจำนวนเดียวกัน 43,190 กับ 42,019 ทีนี้ถ้าเป็นจำนวนเดียวกันอาจจะทำยังไง เราก็พิจารณาทีละหลักจากซ้ายไปขวา ซ้ายสุดในหลักหมื่นเมื่อกี้ที่ครูบอก จำนวนแรก 4 อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 40,000 จำนวนที่ 2 ก็เป็นเลข 4 เหมือนกันที่อยู่ในหลักหมื่นก็มีค่า 40,000 ซึ่ง มันเท่ากัน 2 อันนี้มันเท่ากัน เราเลยขยับไปทางขวาทีละหลัก ขยับไปหลักหมื่นไปทางขวาก็ต้องเจอหลักพันถูกไหมคะ หลักพัน จำนวนแรกมีค่าเท่าไหร่ จำนวนแรกเป็นเลข 3 3 ในหลักพันก็ต้องมีค่า 3,000 จำนวนที่ 2 เป็น เลข 2 2 ในหลักพันก็มีค่า 2,000 นั่นเอง ดังนั้น 2 จำนวนนี้เปรียบเทียบกันได้แล้ว เพราะเป็นคนละตัวเลขกัน 3,000 กับ 2,000 อะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่า 3,000 มากกว่า 2,000 นั่นเอง แสดงว่าจำนวน 43,190 ก็ต้องมากกว่า 42,019 นั่นเองนะคะ ก็พิจารณาไปเรื่อยๆจนกว่าจะ เห็นว่าข้อไหนมีการเปรียบเทียบกัน จำนวนไหนเปรียบเทียบกันได้ มาดูต่อไป เป็น 5 หลักเหมือนเดิม เปรียบเทียบระหว่าง 10,000 กับ 10,011 บางคนอาจจะมองออกแล้วแหละว่าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่า แต่ทีนี้ไปช้าๆพร้อมๆกันนะคะ เราพิจารณาหลักทางซ้ายสุดเหมือนเดิม ทางซ้ายสุดเป็นหลักหมื่น เพราะ 5 หลัก หลักหมื่น ของจำนวนแรกเป็นเลข 1 เลข 1 ก็มีค่าเป็น 10,000 ต่อมาจำนวนที่ 2 เลข 1 เหมือนกันค่ะ ในหลักหมื่นก็มีค่า 10,000 ซึ่งมันทำไมกันคะ มันเท่ากันนั่นเอง ดังนั้นต้องขยับมา ขยับต่อมาอยู่ในหลัก พัน ต่อมาอยู่ในหลักพันก็จะเจอว่า 0 อยู่ในหลักพันมีค่า 0 อีกจำนวนหนึ่ง 0 ก็อยู่ในหลักพันมีค่า 0 ซึ่งก็เท่ากันอีกแล้ว ขยับต่อค่ะ จากหลักพันเป็นหลักร้อย หลักร้อยของจำนวนแรกคือเลข 0 มีค่า 0 เหมือนกัน จำนวนที่ 2 ก็เป็นเลข 0 ค่ะ มีค่า 0 เหมือนกัน แสดงว่ามันเท่ากันเราก็ต้องขยับไปอีก ขยับมาในหลัก10ดูว่ามันแตกต่างกันหรือยังจำนวนแรก0อยู่ในหลัก10มีค่า0แต่จำนวนที่2 1อยู่ในหลัก10 1อยู่ในหลัก10ก็มีค่า10นั่นแปลว่า10มากกว่า0หรือ0น้อยกว่า10นั่นเอง อันนี้ ผิดนะคะอันนี้ผิด เมื่อกี้เราได้แล้วว่า10มีค่ามากกว่า0หรือ0มีค่าน้อยกว่า10แสดงว่าจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าเขาเปรียบเทียบระหว่าง 10,000 10,000 กับ 10,011 เราเห็นได้ชัดเจนเมื่อกี้เราเปรียบเทียบแล้ว 10,000 มีค่าน้อยกว่า 10,011 นั่นเอง หรือถ้าบอกอีกแบบหนึ่งก็จะบอกได้ว่า 10,011 มีค่ามากกว่า 10,000 นั่นเองนะคะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าพิมพ์เลขมาผิดจากข้อเอาจากข้อเมื่อกี้มา ก็ ขอแก้ไขตรงนี้เลยนะคะ ข้อสรุป มาถึงข้อสรุปแล้วในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนมีอยู่2ลักษณะ คลิปวิดีโอที่แล้วเป็นข้อที่1การเปรียบเทียบจำนวนที่มีหลักต่างกัน หลักต่างกันพิจารณาได้เลยว่าถ้าจำนวนไหนมีจำนวนหลักมากกว่าค่าของจำนวนนั้นก็จะมากกว่า แต่อีกหนึ่งกรณีคือในวันนี้ จำนวนหลักเท่ากันให้นักเรียนพิจารณาค่าของเลขโดดในหลักเดียวกันจากซ้ายไปขวา ถ้าพบเจอว่ามันเท่ากันก็ขยับไปเรื่อยๆจนถึงหลักสุดท้ายถ้ามันยังเท่ากันอยู่นั่นแปลว่าจำนวนนั้นเท่ากันแต่ถ้าพิจารณาไปเรื่อยๆจากซ้ายไปขวาพบเจอแล้วว่ามีจำนวนไหนมากกว่ามีจำนวนไหนน้อยกว่าตอบได้เลย ตอบตามคำตอบที่เราหาได้เลย ดังนั้น จากคลิปวิดีโอเมื่อวานแล้วครูได้ตรวจแบบฝึกหัดของนักเรียนบางคนนะคะมีการ ผิดพลาดนิดหน่อย แต่ก็ถือว่านักเรียนก็มีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วว่าสามารถเปรียบเทียบได้และว่าอะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่า แต่บางข้ออาจจะมีความซับซ้อนของโจทย์ ดังนั้นนักเรียนพิจารณาดูดีๆว่าจำนวนไหนมีกี่หลัก จำนวนไหนมีหลักน้อยกว่า จำนวนไหนมากกว่า แล้วก็ในวันนี้เนี่ยให้นักเรียนพิจารณาทีละหลักดีๆ ว่าค่าอะไรมากกว่าค่าอะไรน้อยกว่านะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจยังสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามครูได้เหมือนเดิมเลย ทางช่องทางที่นักเรียนสะดวกเลย แล้วก็อย่าลืมส่งแบบฝึกหัดให้คุณครูตรวจด้วยเพื่อครูจะได้ตรวจสอบความเข้าใจของเรา ในวันนี้นะคะ ครูจะให้เราทำแบบฝึกหัดต่อจากคราวที่แล้วคือแบบฝึกหัด 1.4.2 หน้า 14 15 แล้วก็ 16 คือ 3 หน้านะคะ 14 15 แล้วก็ 16 ถ้าทำเสร็จแล้วสามารถส่งให้คุณครูตรวจได้เลย หรืออันไหนสงสัยอย่างที่บอกสามารถถามคุณครูได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ